ของพี่ ไก่ฝอยของพี่เขา ยัง ให้ไปแล้ว โอ้ย เอ้า นี่ นี่แย่งพี่กินขนาดอาหารเช้าพี่ไปโรงเรียนนะเนี่ย
มาเลย
โน่นไปคุยกับพ่อโน่น
เลยเอ้ย
ไปแบมือขอพ่อไปพ่อทำคลิปได้แล้วน่ะ
ฮะ โอ
เอาคลิปมารวยไปขายได้ตั้งหลายร้อบแล้ว
โอ้โหดื้อก็ดื้ออะ หิวเอาสิ่งนี้เอาใส่จมูกดิแตะจมูกดิ
สตังค์ปั๊บเลย
<laughs>
อย่านะ
ยกขา ยกขาดิ ยกขา ยกขาใส่เลย มาเลย จัดการ เอ๊ะ แน
เออ่
นั่นแหละนั่นแหละ
เอ้า ช็อตเด็ดเนาะมึงนี่เนาะ
เออ ยกขาใส่เลย
ไม่ธรรมดานะพิเศษ
อีกทีอีกทีเดี๋ยวได้กินอีกทีอีกทีเร็วอีกทีเออยกขาใส่ ยกขาใส่
อืม
ยกขารอเลย
ไหนยกขาลอยไง ยกขาลอยให้แม่ดูก่อน
เร็ว
ยกขาลอยให้แม่ดูก่อน
เร็ว
อ่ายกขาหล่อก่อนสิ
เออยกขานั่นแหละยกขานั่นแหละ
เอาไปเลยชิ้นใหญ่ มันรู้แล้ว มันรู้แล้วว่าถ้าแท้ยกขาหล่อมันจะได้กินพอดีอ่ะพี่ไม่พอกิน
ยกขา
เอาไป
นี่ ยกขาแล้วได้กินนี่เห็นไหม
ตายหมดลูกชายกูไม่ได้กิน อาหารเช้าของนักเรียนเขานะเนี่ย
อ่า
มานั่งยกขาอยู่นี่แหละไก่
อีกทีเร็ว เอ้ยเลียก่อนเลียก่อนเลียก่อนขาจกปก
ไม่รู้ว่าไม่ยกก็ไม่ได้อะชิ้นเนี้ยชิ้นใหญ่ด้วย
ไป
ยกขาก่อนเร็ว
ยกขาหล่อเร็ว
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ชิ้นใหญ่เนี่ย
มาเลยยกขายกขาหล่อเร็วเดี๋ยวได้กินเร็วเร็ว
มันยากมันเย็นแท้ละมันคงคิดจะกินทั้งที
อืม โอเค
ยกแล้วยกอีก
กำลังอิ่มเอาอีกดีไหมวะ คิดอยู่คิดอยู่ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เฮ้ยไม่กินก็ได้
ใจแข็งจริงหรือเปล่าไม่กินอ่ะ
ยกขายกขารอ
ยกขาก่อนยัง
ยกเออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไป
เออชี้เอา
มึงนี่เนาะ
อ่าได้กินชิ้นใหญ่ด้วยเห็นไหม
พอเลย
อ่าพอแล้วใช่ไหมพอแล้ว
มันมัน